สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนสนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนแต่งตัวปืน ICR-1 นะครับโดยรูปแบบในวันนี้ที่ผมจะมาสอนแต่งเนี่ยเป็นรูปแบบที่สามารถใช้ได้ทั้ง MP และก็ BR เลยนะครับเป็นรูปแบบที่สามารถเอาไปบุกได้นะครับและเป็นรูปแบบบุกที่สามารถยิงในระยะ 20 เมตรได้สบายๆเลยนะครับผมโดยมันจะแต่งอะไรยังไงบ้างนั้นก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับของแต่งชิ้นแรกที่ผมแนะนำเลยนะครับคือลำกล้องปืนนะครับ ลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น ODMC Ranger นะครับโดยสาเหตุที่ติดตั้ง ODMC Ranger เพื่อที่จะได้ลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวปืน ICR-1 นะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างจะมีความแม่นยำที่สูงในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็คุมง่ายในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมการให้เราติด Ranger ไปเนี่ยมันจะช่วยเสริมพวกนี้ให้ทรงพลังมากขึ้นนะครับก็เหมือนเป็นการอัปเกรดตัวปืน ICR-1 เนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับผม โดยข้อเสียนะครับคือความเร็วที่ลดลงไป 2%นะครับ ความเร็วที่ขนาดเล็งลดลงไป 8%แล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงเพิ่มขึ้นมา 10%นะครับ ซึ่งในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมเราจะมีของแต่งที่มาช่วยเสริมในเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมบอกตรงว่ามันไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวปืน ICR-1 นะครับรูปแบบสายบุกมันเนี่ยมันจะไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่ไวมากอยู่แล้วนะครับผมเราจะไม่ได้แต่งมันเป็น SMG นะครับเราจะเป็นรูปแบบบุกที่สามารถยิงศัตรูแบบชิลๆในระยะ 20 เมตรยังได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่ามัน easy มากๆเลยนะ ส่วนความเร็วที่ขนาดเล็งอันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลใดๆเลยนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ใจมันเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะ ของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากลำกล้องปืนนะครับผมคราวนี้นะครับผมแนะนำเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับผมใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip เพื่อจะลดแรงดีดแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับโดยข้อเสียของมันเนี่ยคือความเร็วที่ลดลงไป 1%แล้วก็ความเร็วกันที่ขนาดเล็งลดลงไป 15%นะครับซึ่งความเร็วกันที่กับความเร็วกันที่ขนาดเล็งอันนี้ผมอธิบายแล้วนะครับว่ามันไม่ส่งผลกับตัวปืน ICR-1 ในรูปแบบสายบุกรูปแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตั้งได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสเนาะโดยข้อดีเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเพราะเพิ่มทั้งแรงดีดแนวตั้งนะครับที่ลดลงไป แล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับที่เพิ่มขึ้นมาของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากใต้ลำกล้องนะ คราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ grip หลังนะครับ grip หลังนะครับผมแนะนำเป็น granulated grip tape เพื่อที่จะได้เพิ่มความแม่นยำของตัวปืน ICR-1 นะครับผมให้กระสุนเนี่ยมันกระจุกกันมากขึ้นนั่นเอง และทำให้การยิงในระยะ 20 เมตรนะครับเข้าเป้าศัตรูได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับผมโดยข้อเสียคือความเร็วขึ้นที่ขนาดเล็งลดลงไป 4%ซึ่งเป็นข้อเสียที่แบบแทบไม่ได้ส่งผลใดๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นข้อเสียที่แบบโอ้โห ดีมากๆเลยนะครับที่เป็นข้อเสียข้อนี้เพราะมันไม่ได้ส่งผลกับรูปแบบ gameplay เราเนาะ โอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจาก grip หลังนะ คราวนี้นะครับผมแนะนำเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับเลเซอร์ผมแนะนำเป็น ODMC Laser Tactical เพื่อที่จะลดเวลาเล็งยิงนะครับทำให้การบุกยิงในระยะใกล้ของเรานะครับผมสามารถซุ่มยิงศัตรูได้ว่องไวขึ้นนั่นเอง แล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงใหม่ด้วยนะครับผมทำให้การยิงศัตรูในระยะ 10-20 เมตรนะครับแม่นยำและกระจุกกระสุนกันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้ ICR-1 ของเรานะครับมีความแม่นยำที่สูงมากเลยนะครับ คราวนี้นะครับของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับผมของแต่งชิ้นสุดท้ายถ้าใครอยากจะติดกล้องเล็งนะครับก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมแทนพันท้ายนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ติดกล้องเล็งนะครับก็ติดตั้งพันท้ายนะครับเป็น YKM Combat Stock นะครับผม เพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงไป 9% นั่นเองนะครับผมโดยข้อเสียของมันคือเพิ่มแรงดีดแนวตั้งกับแนวนอนมาอย่างละ 3.9 เรียกได้ว่าเพิ่มมาน้อยมากนะครับแล้วก็ตัวตุกเพิ่มขึ้น 7% ซึ่งตัวตุกมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับที่มันลดลงไปเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเยอะนิดนึงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเทียบแบบ overall โดยรวมแล้วเนี่ยความแม่นยำเราก็ยังเยอะกว่าอยู่ดีนะครับผมเรียกได้ว่ายังไงเราก็ได้กำไรมากกว่านะครับโดยการที่แลกกับเรื่องระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมมันจะช่วยได้เวลาเราเจอศัตรูในระยะประชิดนั่นเองนะครับผมระยะประชันชิดเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับแต่ถ้าใครเอาไปเล่นใน BR ก็ผมว่าแนะนำว่าให้ถอดพันท้ายออกแล้วติดกล้องเล็งจะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่านะครับผมถ้าสมมติใครเอาไปเล่นใน BR เนาะโอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ ตัวปืน ICR-1 นะครับรูปแบบสายบุกที่สามารถยิงศัตรูได้แบบชิลๆเลยนะครับผมตั้งแต่0ถึง20 เมตรและใช้ใน BR ก็ได้ด้วยนะครับโดยเปลี่ยนของแค่พันท้ายเท่านั้นเองนะครับก็ต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของการสาธิตปืนกันดีกว่านะครับว่าตัวปืน ICR-1 รูปแบบนี้นะครับหลังจากติดตั้งอุปกรณ์ครบ 5 ชิ้นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยโอเคนะครับผมก็ขั้นแรกมาดูในเรื่องของ damage ก่อนดีกว่านะครับ damage นะครับอยู่ที่ 28 นะครับผมตรงท้อง 26 นะครับ ไหล่ก็ 26 นะครับแขนก็ 26 หมดเลย โอเคนะครับก็กลายเป็นว่าทุกส่วนของร่างกายนะครับจะเป็น 26 ยกเว้นอก 28 นะครับผมแล้วก็หัวเนี่ยจะเป็น 31 นะครับต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของแรงดีดกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคนะครับในเรื่องของแรงดีดจะเห็นได้ว่ามันตั้งตรงอย่างเดียวเลยนะครับผมในชุดแรกๆเนาะซึ่งตัวปืน ICR-1 เนี่ยมันไม่ได้มีอัตราลั่นกระสุนที่สูงมากขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรายิงศัตรูนะครับผม เนี่ยนะครับแค่นี้ก็ตายแล้วนะครับพูดง่ายคือแรงดีดมันมีแค่นี้เองนะครับผมเนี่ยนะครับคือชุดหนึ่งเนี่ยก็สังหารศัตรูได้แล้วนะครับส่วนใน BR เนี่ยอาจจะต้องยิงเยอะหน่อยนะครับผมเพราะมันมีเรื่องเกราะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับต่อไปนะครับระยะ 10 เมตรนะครับผมซึ่งระยะ 10 เมตรเนี่ยเป็นระยะที่เราจะค่อนข้างเจอศัตรูบ่อยพอๆ20 เมตรเลยนะครับผม มาดูในเรื่องของ damage ก่อนดีกว่านะครับ damage ยังคงเดิมเท่าเดิมนะครับผม นี่นะครับเวลายิงศัตรูเนี่ยก็แค่นี้นะครับผมศัตรูก็ตายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของแรงดีดกันดีกว่านะครับว่าโดยรวมมันเป็นยังไงเนาะ โดยรวมนะครับแรงดีดคุมง่ายมากเลยนะครับผมเพราะว่ามันแรงดีดแบบเป็นแนวตั้งเส้นตรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลากลงมานิดนึงก็ easy แล้วนะครับต่อไป 20 เมตรนะ 20 เมตรนะครับโอ้โหเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าการที่มีความแม่นยำเยอะเนี่ยมันจะทำให้กระสุนแทบทุกนัดนะครับที่เรายิงไปเนี่ยเข้าเป้าศัตรูแบบชัดเจนมากเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหม ยิงยังไงก็เข้านะครับ โอ้โหเพลินๆเลยนะครับผมต่อไปนะครับแรงดีดโดยรวมนะครับผม แรงดีดโดยรวมยังคงเหมือนเดิมนะครับผมและในกระสุนชุดแรกๆนะครับผมเวลาเรายิงศัตรูไปเนี่ย นี่นะครับยังไงก็โดนศัตรูแน่นอนนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องไปซีเรียสมากเนาะคราวนี้นะครับต่อไป 40 เมตรเลยแล้วกันนะครับเผื่อแบบเวลาท่านผู้ชมเอาไปใช้ใน BR ใช่ไหม คราวนี้เวลายิงนะครับเรากดลงมานิดนึงนะครับผมนี่นะฮะ แค่นี้ก็เข้าเป้าศัตรูแบบเยอะแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับ เรียกได้ว่าเข้าเป้าเยอะมากเลยนะครับผม นี่นะครับโอ้โหเจอศัตรูก็ยิงไปได้เลยนะครับ easy มากๆเลยนะ ส่วนในเรื่องของแรงดีด overall มันจะเด้งสูงมากแล้วนะครับผมนี่นะครับเห็นไหม เพราะว่าในระยะ 40 เมตรเนี่ยถ้าเราไม่คุมเนี่ย กระสุนมันจะเด้งแบบเด้งเกินไปนะครับต่อไปลองคุมดูเนาะ นี่นะครับถ้าคุมดูจะเห็นได้ว่ากระสุนเนี่ยมันจะกระจุกไปทางซ้ายนะครับผม เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้คือผมลากลงมาอย่างเดียวนะครับผมกระจุกกระสุนนะครับมันจะไปอยู่ทางซ้ายนะครับก็เท่ากับว่าเวลาเรายิงศัตรูนะครับผมให้กระเถิบขวามานิดนึงนะครับนี่นะครับเห็นไหม จะเทียบจากตอนแรกเนี่ยคือตอนหลังนะครับผมพอมายิงด้านขวานะครับกระสุนเนี่ยจะเข้าศัตรูมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ถ้าสมมติท่านผู้ชมแต่งแบบนี้ไปเล่น BR เนี่ย ก็เวลาเจอศัตรูนะครับยิงตรงฝั่งขวาแบบเอียงไปทางขวานิดนึงเป็นหลักละกันนะครับผมหรือยิงเป็นชุดๆนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะครับผมมันก็จะทำให้การยิงกระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มกันง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะยิงเป็นชุดแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ มันก็จะเข้าเป้าง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับไปดูในส่วนของ gameplay กันดีกว่านะครับว่าพอเอารูปแบบนี้ไปใช้เล่นแล้วเนี่ยมันจะเป็นไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยโอเคนะครับผมก็มาอยู่ใน gameplay เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับจะมีศัตรูที่โผล่มาฝั่งนี้เยอะมากนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดดักจุดหนึ่งที่สามารถดักศัตรูได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าทำไมไม่มีศัตรูเลยล่ะ โอ้โหอุตส่าห์มาแบบจุดดักประจำนะครับผม อันนี้อยู่ในโหมด clank ด้วยนะครับสุ่มได้มาโหมด clank นะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับจะเห็นได้ว่าตัวปืนเนี่ยมีความนิ่งสูงมากเลยนะครับตอนนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าตอนนี้เนี่ย อุ๊ย มีคนนิ่งนะครับผมมีคนนิ่งเฉยเลย เอ๊ะศัตรูน่าจะอยู่ฝั่งเดิมนะครับผมใช่ไหม โอเคนะครับน่าจะใช่นะแต่จังหวะนี้คือผมจะตายแล้วนะครับผมถ้าไม่มีศัตรูจังหวะนี้อุ๊ย ชัดเลยนะครับผมจังหวะนี้นี่นะครับมันนิ่งมากเลยนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ นี่นะครับผมโอ้โหแค่ชุดนี้ก็สามารถสังหารศัตรูได้แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้อง ยิงเยอะมากนะครับ นี่นะครับด้วยอัตราการลั่นกระสุนที่มันไม่เร็วมากนะครับมันเลยทำให้ตัวปืน ICR-1 เนี่ยเป็นแบบราชาสายระยะกลางเลยก็ว่าได้นะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าจังหวะตะกี้เนี่ยก็เกือบพลาดได้นะครับผมเอาจริงๆแล้วนะครับอันตรายมากเลยนะครับผม โอ้ย reload กระสุนอุ้ยขอบคุณมากนะครับคือเพื่อนฆ่าได้พอดีนะครับผม โอเคนะครับ โอ้ย โอเคครับ นี่นะครับผม เรียกได้ว่า ICR-1 เนี่ยเล่นในระยะกลางคือโหดมากเลยนะครับผม บุกไประยะกลางนะครับ รูปแบบบุกของตัวปืน ICR-1 เนี่ยอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนตัวอื่นนะครับ แต่ถ้าสมมติ ICR-1 ได้ยิงเนี่ย โอ้โห สามารถยิงได้ระยะไกลกว่าปืนอื่นๆ แน่นอนนะครับ ด้วยความที่ตัวปืนมันเนี่ยมีความแม่นยำค่อนข้างจะเยอะนะครับผม และตอนนี้นะครับผมใกล้ตายแล้วนะครับถ้าอุ้ย โอ้โห ขอบคุณมากนะครับผมที่ยังมีแบบศัตรูโผล่มาให้นะครับ โอเคครับผม โอเคครับ เดินลุยเลยนะครับจังหวะนี้ นี่นะครับ ชิลมากนะครับ ด้วยความที่ damage ของมันนะครับผมเป็น 28 กับ 26 นะครับผม 26 นี่คือไม่ว่ายิงส่วนไหนก็ตาม แต่ถ้าส่วนอกเป็น 28 นะครับ นั่นเท่ากับว่ายังไงเนี่ยเราฆ่าศัตรูเนี่ยใช้กระสุน 4 นัดแน่นอนนะครับผม ถ้ายิงหัวก็จะเป็น 36 เอ้ย 31 นะครับ 31 ถ้า 36 มัน damage เด้งไป มันจะ damage เด้งไปนะครับผม โอเคนะครับแหมคิดว่าจะไม่ตายซะแล้วนะครับผม ตายเฉยเลยตอนสุดท้ายนะครับ แต่แวบนั่นนายมาจริงด้วย ปึ๊บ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 นี่นะครับ นิ่งมากเลยนะครับผม โอ้โห เพลินๆเลยนะครับผม ใครที่เล่นในระยะไกลเนี่ยปืนนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยนะครับผม โอ้โอ้โอ้โห โอ้โห ตายจนได้ คือเวลาเจอศัตรูซิกแซกเนี่ยผมจะยิงไม่ค่อยโดนนะครับผม ยิงยากมากนะครับซิกแซกอะ จะซ้ายจะขวาก็แบบ มันต้องขยับซิกแซกนะครับ มันเลยยากนะครับผม จังหวะนี้ยังไม่เจอศัตรูนะครับ โอ้โห บอกไม่เจอศัตรูปั๊บสุดยอดมาก หมายเคนายนะครับ สุดยอด ไปเลย ไปเลยฮ่องกง อ้าว ฮ่องกงหมดแรงต่อหน้าต่อตา ไม่เป็นไร พ่อจะช่วยลูกเองลูก กลับขึ้นมาลุยอีกครั้ง เดี๋ยวจะเรียกมาอีกครั้งนะลูก โอเคนะครับผมแม่คิวสุดท้ายด้วยจังหวะเหมาะเจาะซะเหลือเกิน โอเคนะครับผมก็คงจบลงไปแล้วนะครับสำหรับตัวปืน ICR-1 รูปแบบสายบุกที่สามารถยิงศัตรูได้ตั้งแต่ระยะ0ถึง20 เมตรเลยนะเป็นคิงระยะกลางเลยนะครับราชาระยะกลางเลยเพื่อนๆลองเอาไปแต่งดูนะครับผมบอกตรงว่าสนุกสะใจมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ Adios นะครับท่านผู้ชมทุกคนบ๊ายบายเพียง
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。